สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะพา ท่านผู้ชมที่มีใจรักทางด้านทางด้านเสียงเพลงนะครับ มา ทำความรู้จักกับกีตาร์บ้างกีตาร์ตัวนี้นะครับ ชื่อว่ายี่ห้อ Matrix นะครับ Matrix นี่ Matrix จะเป็นอย่างนี้นะครับ Matrix นะฮะ วันนี้ก็จะมาบอกกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าวิธีการตั้งสาย นั้นทำยังไงตอนนี้ก็ ถึงเวลา กันแล้วนะครับ ที่เราจะต้องมาสำหรับใครที่ตั้งสายกีตาร์ไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้นะครับเป็นแน่นอนนะฮะที่เห็นอยู่เราก็เรียงสายกันก่อนนะครับ ว่าสายหกถึงสายห้ามันเป็นยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาเนี่ยใส่ใส่เข้าไปนะครับ นะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า เอาหมุดเนี่ยปักลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมสายก่อนนะฮะไล่สายให้มันถูกก่อนนะฮะหกห้าสี่สามสองหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น สายสุดท้ายแล้วนะครับปึ๊บ กดดูนะครับว่ามันแน่นหรือเปล่า หลังจากกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ในบางอย่างเขาบอกต้องมีที่รองรองคอนะครับ แต่อันนี้คือเราเล่นกันเองตามแบบชาวบ้านชาวบ้าน เรามันไม่มีที่รองคอนะครับนานๆจะตั้งสายกันสักครั้งหนึ่งนะหรือลื้อสายกันสักครั้งหนึ่งเราก็ไม่รู้จะซื้อที่ตั้งคออ่าไว้ทำไมนะฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราตอนนี้เราใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเราก็จะมา ขึ้นสายหกกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเราก็ต้อง อ่าตรวจเช็คก่อนนะครับว่าเออมันหมุด ที่ปักลงไปเนี่ยมันแน่นหรือเปล่า หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็ทำการวัดนะครับ ก่อนที่เราจะวัดนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่าดูที่ อ่าลูกบิดมันก่อน ปกติแล้วเนี่ยลูกบิดตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องปรับให้มันตรงนะครับ เพื่อง่ายกับการตั้งสายนะครับนะให้ให้มัน ให้มันตรงนะครับและให้ให้รูตรงกันเลยนะครับ อันนี้อ่าสายที่หก ห้า สี่ หก ห้า แล้วก็สี่นะครับ ส่วนอันนี้เราก็ปรับตรงเนี้ยให้มันเฉียงเฉียงลงมานะครับ เพื่อเวลาเราขึ้นสายมันจะได้ง่ายนะครับ เฉียงลงมานะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ดูทำการวัดนะครับ เมื่อเราใส่สาย ให้ตึงแล้วนะครับ เราก็ใช้มือขวาเราเนี่ยครับจับบาร์ที่หนึ่ง นะครับ แล้วถอยลงมาหนึ่งบาร์ นะถอยลงมาหนึ่งบาร์นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย นะฮะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการบิดลูกบิดนะครับ นะฮะ บิดให้มันตึงได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ย เขาจะใช้เครื่องมือพิเศษช่วยกันเราเรียกว่าสปริงและวอเตอร์นะครับมันจะเป็นตัวช่วยหมุน นะช่วยหมุนให้เร็วยิ่งขึ้นแต่อันนี้เราอย่างว่านะครับเราเอาแบบบ้านๆกันนะครับเราก็ใช้มือหมุนเรานี่แหละ นะครับ ทำไมถึงต้อง อ่า ดึงให้ตึงแล้วก็ใช้มือขวาจับบาร์ที่หนึ่งนะแล้วถอยลงมาหนึ่งบาร์มันก็คือเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงาม อันนี้เราใช้มือในการตั้งนะครับเราไม่มีเครื่องมือใดๆเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ นะ ก็หมุนไปนะครับ หมุนให้มันตึงเดี๋ยวเราพอหมุนตึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดเอาคีม
สวัสดีครับ
ตัด
ในคลิปนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราพูดพูดกันมาแล้วก็วันนี้ก็
นะครับอะไร
พอดีไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับมันเหนื่อย นะครับก็เลยจับกีตาร์มาเออ มาดูกันบ้างนะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการขันสายกีตาร์นะครับตั้งสายกีตาร์อันนี้มันคือยี่ห้อมันอ่าแมนแมนติกนะครับแต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือปกติแล้วเนี่ยไอ้ ลูกบิดนะครับมันมีรูแต่ไอ้ยี่ห้อนี้เนี่ยมันไม่มีรูนะสินะครับมันไม่มีรูเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่มีรูมันเป็นยังไงดูนะครับมันจะเป็นรอยบากนะครับนี่มันมันจะเป็นรอยบากอย่างนี้นะครับรอยบากถ้าเกิดคน ไม่เคยหมุนไม่หรือไม่เคยใส่สายตรงนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับผมลองแล้วนะครับกว่าจะจับทางได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเหนื่อยเลย พัดลมสามตัวนี้พัดยังไม่เย็นเลยนะครับเหงื่อร้อนตลอด อันนี้เป็นแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยเราดึงสายให้ตึงก่อนนะครับดึงสายตึงก่อนนะครับอ่าพอเสร็จปุ๊บเราก็หมุนเข้ามานะครับหักเข้ามานะครับหักปุ๊บ นะฮะพอหักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับพอหักเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ่าเราก็ ให้มันเข้าตรง บะรอยบากนะครับแล้วก็หมุนลูกบิดเลยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มืออีกข้างหนึ่งก็ต้องคอยกดสายไม่ให้มัน อ่า โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าเราไม่คอยกดเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาอีก นะพอเราสายพอเราหมุนปุ๊บมันก็จะค่อยๆตึงค่อยๆตึง นะฮะ ส่วนสายหกห้าสี่เนี่ยคือทำไปแล้วนะครับ ให้ลองดูนะว่ามันใช้ได้ไหม พอมันใช้ได้ผมก็เลยอ่ะเอาสายที่สามมานะครับต่อมาสายที่สองนะครับสายที่สอง สายที่สองเหมือนกันฮะดึงมาอย่างนี้นะครับแล้วหมุน นะครับหมุนหมุนเข้ามาแบบนี้นะครับ พอหมุนเสร็จปุ๊บ หมุนหมุนหนึ่งรอบก่อนนะครับหมุนหมุนหนึ่งรอบ นะฮะหมุนหนึ่งรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอาเข้าตรงรอยบากมัน นะฮะพอเข้าตรงรอยบากเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยก็หมุนลูกบิดเลยนะครับนี่หมุนลูกบิดเลยนะครับสายมันก็จะถูกรัดแล้วก็จะตึงไปเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เอาสายอีกเส้นนึงสอด เข้าไปนะครับอ่าให้ให้มันตึงนะครับสอดเข้าไป เพื่อให้มันตึง อ่าตรงนี้นะครับ พอตึงเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บอ่าเราก็ค่อยๆหมุน หมุนสายไปนะครับ หมุนสายมันก็จะเริ่มตึงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองลองตึงตึงตึงกันดูนะฮะ อ่าต่อไป อีกเส้นหนึ่งนะครับคือเส้นสายที่หนึ่ง นะครับเส้นสายที่หนึ่งอ่ะดูนะฮะม้วนลงมาก่อนนะครับอ่าม้วนลงมาหมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็เข้าตรงรอยบากเลยนะครับพอหมุนหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บแล้วก็สอดเข้าตรงรอยบากเลย พอสอดเข้าตรงรอยบากเสร็จปั๊บ นะแล้วเราก็หมุนลูกบิดเลยนะครับ หมุนให้มันตึงเลยนะครับ พอหมุนตึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอาปลายสายนะครับสอด สอดเข้าไปนะครับสอดใต้เข้าไปนะฮะสอดใต้เข้าไป นะแล้วก็ดึงขึ้นมานะเพื่อให้มัน ยึดให้มันรัดให้แน่นยิ่งขึ้นนะครับเท่านี้นะครับนะวิธีการเข้าสาย กีตาร์นะครับในกรณีที่ลูกบิดมันเป็นรอยบากนะฮะปกติเราไม่ค่อยได้เคยเห็นนะครับที่เป็นบากเนี่ยนะเราส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเห็นแบบรูแต่รุ่นนี้ไม่รู้ทำยังไงตอนที่ซื้อมาก็แหมพลาดไปหน่อยนึง นะเลยต้องเสียเวลาถ้าหากว่าเป็นส่วนใหญ่ที่เขาทำที่สอนงานก็คือจะเป็นแบบรูใช่ไหมครับงั้นง่ายครับนะแต่อันนี้เนี่ยโอ้โห กว่าจะจับทางได้นี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้พอเราจับทางได้เสร็จปั๊บเราก็ง่ายละง่ายเราเลย นะครับ นี่นะฮะ โอเคโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคงทำกันได้นะครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวไปเล่นขอตัวไปเล่นดนตรีก่อนนะครับครับ